สวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับก็จะพาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเฮาครับ หลังจากฝนตกมาหญ้าก็บุกเรียบร้อยแล้วครับเฮาก็จะพาชมบรรยากาศ น้ำมาใหม่ครับมีน้ำขึ้นมาแล้วครับตามทุ่งนาเฮาครับมาเบิ่งชมบรรยากาศนำกันครับระหว่าง ข้าวที่เฮาปลูกไว้ครับกับหญ้าครับมาชมบรรยากาศงามๆครับ นี่ครับฝนตกมาครับฝนตกมามันก็เริ่มมีน้ำแล้วครับนี่ครับ หญ้าที่เราปลูก ให้ล่าสุดนะครับ สองไร่ล่าสุดนะครับก็ถูกน้ำแข็งแช่น้ำไว้จั่งซี้เลยครับ กำลังกำลังกำลังแตก เดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศ ดีๆนำกันครับเบิ่งครับนี่ครับ นี่ก็คือ ข้าวที่เราหว่านไว้ครับก็กำลังงามครับหลังจากถูกฝนมาครับ กำลังงามเลยครับบรรยากาศดีดีครับยามแลงครับย่างชมทุ่งนำกันครับ ส่วนนี้ก็คือหญ้าไนครับหญ้าไนที่เราปลูกรอบแรกนะครับ ตัวนี้คือตอที่สามครับตอสามกำลังขึ้นงามเลยครับ ขึ้นหนาตึบเลยครับตอสามนี่งามหลายครับ ก็ฝากฝากหมู่ๆเพื่อนๆที่อยากปลูกครับ ถือว่าเป็นหญ้าที่ขึ้นไวโตไวครับงามไวแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีครับการดูแลก็บ่ยุ่งยากครับหญ้าไนปลูกเทื่อเดียวเกี่ยวได้ตลอดเลยครับ งามหลายครับนี่รอบสามนี่ครับรอบสามต่อสามนี่หนาเลยครับ ไผเบิ่งคลิปผมก็จะรู้ว่าแรกๆแทบจะบ่ค่อยแนมเห็นเลยครับห่างหลายครับ นี่รอบสามต่อสามนี่ เต็มให้หน้าครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวแหน่เด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ